สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเย็นครับวันนี้มาชมบรรยากาศการจราจรถนนมิตรภาพกม.0หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่บน สะพานลอย หน้าโลตัสนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือฝั่งขาล่องนะครับ ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อีสานเหนืออีสานใต้ ขวามือคือฝั่งที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บรรยากาศการจราจรช่วงเย็นๆก็รถค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับติดนะครับทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังมีน้ำใจไม่ประมาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับก็ขอให้ชมบรรยากาศการจราจร ถนนมิตรภาพกม.0ด้วยความ สุขนะครับ และขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ